ก่อนจะไปดูคลิปของผมนั้นก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับผม24 Channel นะครับวันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วสำหรับการรีวิวกันดั้มหรือของเล่นของเจ๊งๆเช่นเคยกันนะครับผมซึ่งวันนี้จะเป็นการรีวิวกันดั้ม SD ตัวเล็กกันบ้างนะครับผมซึ่งปกติเราจะรีวิวแต่พวกกันดั้ม high grade ที่เป็นแบบพวก ชื่อชั้นใหญ่ๆภาคใหญ่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเรามารีวิวตัวเล็กกันบ้างดีกว่าเป็น SD G Generation GF นั่นเองนะครับผมเอ้ย G Generation F นะครับผมพูดผิดนะครับผมจะเป็นกันดั้มจากเกมนั่นเองนะครับซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้ว2ตัวก็มีซาคุ2กับซาคุ1ก็คือตัวสีเขียวตัวสีแดงนั่นแหละครับผมเรียกอะไรไม่ถูกก็เรียกไปอย่างนี้นะครับผมอ่ะโอเคก่อนจะไปดูว่าจะเป็นตัวอะไรนั้นก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมอ่ะก็บอกทุกคนวันนี้ก็คือดูแลสุขภาพด้วยครับตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากครับฝนตกไม่กี่วันแดดร้อนเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับแล้วก็ระวังช่วงระวังเรื่องโควิด -19 ด้วยนะครับพยายามพกแมสพกอะไรไปด้วยครับพยายามกาดอย่าตกครับป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะครับผมโอเคเพื่อการเสียเวลาครับวันนี้ผมจะรีวิวเจ้าตัวนี้ครับ อุ้ยเป็น Guncannon นะครับผมเคยรีวิวแบบ high grade ไปแล้วใช่ไหมครับผมไม่นานมานี้เองนะผมเคยรีวิวแบบ high grade ไปแล้วนะครับเรามารีวิวแบบตัวเล็กๆกันบ้างดีกว่านะครับผมไม่ใช่หรอกครับขี้เกียจต่อตัวใหญ่ครับเลยมาลองรีวิวตัวเล็กๆกันบ้างนะครับผมโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในกล่องนี้ว่าผมว่ามันจะมีแผงอะไรกันบ้างผมไป โอเคเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับที่จะเป็น box art หน้ากล่องของตัว RX-77-2 Guncannon นะครับผมเคยรีวิวแบบ high grade ไปแล้วเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมรีวิวแบบ SD ตัวเล็กมากแล้วกันนะครับวันนี้จะเป็นงานจากซีรีส์เกม SD G Generation F นั่นเองนะครับผมมาจากเกมเขานะครับผมอันนี้ก็มาจากอันนี้ออกมาในปี 2001 เลยนะครับ Made in Japan 2001 เลยครับตัวนี้ก็เป็นกล่องใหม่นะจะเป็นบันไดสีน้ำเงินนะครับผมนี่นะกล่องจะเป็นตัวการ์ตูนนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Guncannon แบบ SD G Generation F นะครับต่อไปเรามาดูข้างกล่องกันดีกว่านะข้างกล่องก็จะเป็นตัว อ้วนตุ้มๆอย่างนี้ไม่มีอะไรก็จะสูงแค่100 240 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับตัวก็จะไม่สูงมากก็จะเป็นตัวอ้วนๆน่ารักนะครับเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต่อกันดั้มหรือคนที่ชอบเก็บงานตัวเล็กๆนะครับอันนี้จะเป็นด้านหน้านะฮะนี่จะเป็นด้านหลังก็จะประมาณนี้ก็จะคล้ายๆตัวใหญ่เลยถ้าตัดเส้นนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นชิ้นตาของเขาชิ้นตาเขาก็จะเป็นชิ้นกระจกเลยไม่ใช่จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับอันนี้ก็จะสามารถสลับกันเล่นกับตัว i78-2 ได้นะครับก็เอาส่วนตัวส่วนข้างล่างมาสลับเล่นกันได้นะครับประมาณนี้นะครับเจนนี้จะเป็นลำดับที่225นะครับ SDBB นะครับผม G Generation F นะครับ i77-2 Guncannon นะฮะข้างกล่องก็ไม่มีอะไรครับตัวนี้ราคาอยู่ที่170 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้เขาบอกว่าราคาโคตรโคตรถูกเลยนะครับแล้วต่อไม่น่าจะยากเท่าไหร่ อ่ะเรามาดูก่อนนะมีกี่ถุงก็แค่นี้เองครับ1ถุงเท่านั้นครับนี่แค่1ถุงเท่านั้นนะครับต่อไปเรามาดูคู่มือไปประกอบกันก่อนแล้วกันคู่มือไปประกอบจะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเหมือนใบปลิวเลยนะครับแบบมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูงสวยงามมากที่เท่เลยนะครับนี่จะเป็นเจ้าตัว Guncannon แล้วก็มีฟอนต์ด้านข้างก็คือสวยงามมากนะครับ อ่ะข้างในก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของตัวนี้วิธีการประกอบวิธีการเล่นก็ประวัติคร่าวๆของตัวนี้นะครับผมอะไรประมาณนี้นะกันนะเพราะผมอ่านเอาไปเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลของรายละเอียดของตัวนี้นะครับสูง240มิลลิเมตรนะครับผมประมาณนี้น้ำหนักอะไรก็ว่าไปแต่ตัวหุ่นกันดั้มตัวนี้ นะฮะต่อไปเรามาดูแผงประกอบแผงประกอบจะเป็นแผงไทยแผงเขาทั้งหมดเลยนะไม่มีแผงซ้ำอะไรทั้งนั้นนะฮะก็จะเป็นแผงเขาทั้งหมดไม่มีกากบาทอะไรทั้งหมด4แผงนะครับสติกเกอร์ก็เป็น5นะครับนี่ครับ1 2 3 4สติกเกอร์5นะประมาณนี้สำหรับคู่มือก็ประกอบก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นจุดตัวอ้วนๆต้มๆแบบนี้อ่ะโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยผมว่ามันจะมีแผงอะไรกันบ้างครับโอเคมาเริ่มต้นกันนะครับผมติดคอดำราติดคอนะครับนี่จะเป็นแผง A1 นะครับก็จะเป็นช่วงกระโปรงของเขานะครับนี่จะเป็นช่วงเอวของเขาแน่นอนครับตรงฝั่งนี้นะครับอันนี้จะเป็นฝั่งหน้าอกนะครับอันนี้น่าจะเป็นหัวไหล่เนาะอันนี้จะเป็นด้านหลังนะที่ติดปืน Guncannon นะครับอันนี้จะเป็นตรงติดที่ข้อมือหรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้น่าจะเป็นตรงมือนะครับนี่สำหรับแผง A1 ก็จะเป็นชิ้นสีแดงสดเลยนะครับต่อไปจะเป็นแผง A2 นะครับแผง A2 ก็จะมีทั้งหมด3สีก็จะมีสีเขียวชิ้นใสและเป็นกระจกแว่นตาของเขานะแล้วก็มีสีขาวเป็นหัวของเขานั่นเองนะครับแล้วก็มีสีแดงนะครับน่าจะเป็นช่วงเอวน่าจะเป็นช่วงตรงข้อมือนะครับนี่จะเป็นตรงช่วงกระโปรงหน้าหรือกระโปรงหลังผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้จะเป็นเตาพลังงานด้านหลังของเขาแน่นอนครับอันนี้ก็จะเป็นกระบอก Guncannon นะครับน่าจะใช่เนาะน่าจะใช่ครับแล้วจะประกอบมา2อันนี้นะครับผมรอเอานะครับน่าจะสองอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมือนะครับสำหรับแผง A2 นะครับต่อไปแผง A3 เขาก็จะมีประมาณนี้แผง A3 จะเป็นช่วงเท้าช่วงข้อต่อหัวไหล่กับขาก็มีปืนของเขา beam rifle ครับแล้วก็นี่จะเป็นตรงช่วงหัวของเขานะครับที่จะเป็นหัวด้านหลังแน่นอนนะครับผมประมาณนี้ต่อไปแผง A4 เฮ้ยต่อไปแผง PC นะครับผมแผง PC ก็จะเป็นจอยประมาณนี้นะครับแผง PC ก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นจอยประกอบปกตินะครับน่าจะใช้ทุกอันเลยนะฮะต่อไปสติ๊กเกอร์ฟอยล์นะครับสติ๊กเกอร์ฟอยล์ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะเป็นติดในลูกตาเขาด้วยนะครับแล้วก็จะมีเลขรหัสเหมือนเดิมนะครับก็จะมีติดตรงช่วงปืนช่วง กระโปรงช่วงหน้าอกอะไรก็ว่าไปนะครับผมอ่ะทั้งหมดก็จะมีทั้งหมดแค่4แผงเท่านั้นนะนี่ผมเอาดูเลยไม่ต้องหยิบทีละแผงครับนี่4แผงเท่านั้นเองนะครับสำหรับ SDG Generation-F นะครับผมโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยบอกผมว่าตัวนี้ต่อมาแล้วมันจะน่ารักและมันจะคาวาอี้แค่ไหนนะฮะไปชมกันเลย เอาละจ้านี่ก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับเจ้า RX-77-2 Guncannon นะครับผมจากงาน SDG G Generation-F นะครับผมที่จะบอกว่าเป็นตัวอ้วนน่ารักเชียวนะครับผมก็โดยรวมตัวนี้ก็จุดขยับอะไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเหมือนที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับสติ๊กเกอร์ก็จะมีตรงในลูกตาครับตรงนี้ตรงช่วงหน้าอกของเขาแล้วก็ตรงช่วงไอพ่นด้านหน้าของเขานะครับแล้วก็ตรงเป้าเขานะฮะ สติ๊กเกอร์มีแค่นี้นะครับแล้วก็ติดตรงปืนนะครับนี่ติดตรงปืนมันเป้าปืนแบบนี้นะครับอ่ะต่อไปเราจะไปดูตัวหุ่นใช่ไหมครับเรามาดูอาวุธปืนกันก่อนนะครับที่เป็น beam rifle ของเขานั่นเองนะครับก็ดูออกมาก็เหมือนร่างของรูปทรงเนี่ยเหมือนของ high grade เลยนะครับแต่ว่าเขาจะดู drop ลงมานิดนึงก็คือเขาจะย่นขนาดลงมาด้านหลังก็โบแบบนี้ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นสไตล์ SD อยู่แล้วนะครับและโดยฝั่งนี้สวยงามมากครับปืนรายละเอียดทำได้ดีมากนะครับผมพอๆกับ high grade เลยนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับอาวุธของเจ้าตัว Guncannon นะครับอ่ะต่อไปเราดูเขาเจ้าตัวหุ่นกันดีกว่าครับตัวหุ่นก็จะประมาณนี้อ้วนๆน่ารักเลยนะผมว่าน่ารักกว่าไอตัวซากุอีกนะครับตัวนี้นะครับอ่ะประมาณนี้ นี่จะเป็นด้านหน้านะฮะ นี่จะเป็นด้านซ้าย นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่จะเป็นด้านขวาประมาณนี้นะครับโดยรวมก็สวยงามน่ารักดีนะครับผมว่ามันน่ารักจริงครับมันน่ารักกว่าตัวพวกซากุอีกนะครับผมต่อไปเราดูจุดขยับเริ่มต้นที่หัวก็โยกได้แบบนี้นะครับหัวโยกขึ้นโยกลงนี้ได้เอียงซ้ายเอียงขวาไม่ได้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ได้ แต่หมุนได้ไหมหมุนได้360องศาครับก็จะติดตรงช่วงนี้ไอพ่นหลังนิดนึงเพราะว่าคางตรงปากเขาจะยื่นออกมาจะติดตรงช่วงไอพ่นหลังด้านนี้นิดนึง นะครับสำหรับจุดขยับของต้นหัวก็จะประมาณนี้ขยับได้แค่นี้เลยส่วนจะเป็นส่วนบาซูก้าก็จะขยับได้แบบนี้นะขยับได้สุดได้เป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับก็จะเหมือนของ high grade เลยนะครับขยับได้แค่นี้ นะครับยื่นได้อย่างนี้ส่วนแขนก็หมุนได้แบบ ไม่ติดอะไรเลยครับหมุนก็ได้360องศานะครับแบบแขนตรงจอยนี้จะหนืดมากครับเวลาหมุนก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงช่วงข้อพับแขนนี่ก็พับได้ครับนี่เห็นไหมครับ ก็พับแขนนี่ก็พับได้ปกตินะครับนี่พับได้น่ารักเชียวนะแล้วตรงนี้ก็สามารถหมุนได้ครับก็พับแขนตรงนี้ก็สามารถหมุนได้ด้วยนะครับแต่ตรงหมุนก็จะหลวมหน่อยก็ระวังนิดนึง นะครับส่วนข้อมือตรงนี้ก็หมุนได้ครับแต่ก็จะหนืดหน่อยครับเพราะข้อมือนี้ก็จะหมุนได้นะครับนี่หมุนได้ก็จะหนืดๆหน่อยนะครับประมาณนี้ถ้าใครจะหมุนก็ระวังนิดนึง นะครับสำหรับจอยตรงแขนฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับฝั่งนี้ก็หมุนได้ครับนี้ครับนี่หมุนได้นะครับแล้วก็แบบนี้นะครับงอขึ้นแบบนี้ แบบ SD ปกติ SDE Standard จะทำแบบพับแขนไม่ได้นะครับตัวนี้มันพับได้นะฮะ เอาแขนก็หมุนได้360องศาแต่ต้องหักแขนไปตรงนู้นนิดนึงนะเพราะว่าถ้าหมุนตรงๆเนี่ยมันจะติดปืนบาซูก้าใช่ไหมเราต้องหักไปฝั่งนี้นิดนึงก็จะหมุนได้แบบนี้ นะครับตัวนี้ข้อต่อแขนต้องแน่นหนืดเหมือนเดิมนะครับตัวเอว ก็หมุนได้ไม่ติดอะไร นะครับเอวก็จะลื่นๆหน่อยเอวก็จะไม่แน่นไม่หนืดนะครับเอวก็จะหลวมๆหน่อยนะครับแต่ก็ดีครับ จะได้ช่วยในการขยับตัวให้มันดู balance ขึ้น นะครับต่อไปขาก็หมุนได้แบบนี้นะครับขาหมุนได้แบบนี้นะครับขาหมุนได้สุดเลย360องศานะครับ ประมาณนี้ขานะครับต่อไปขาก็ยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้นะครับนี่ยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาแบบนี้นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ก็บอกว่า ตัวนี้ คุ้มราคามากเลยคือมันสวยมากครับตัวนี้แล้วก็บวกกับความน่ารักด้วยนะครับสำหรับเจ้า RX-77-2 นะตัวนี้มันก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากจะต่อ high grade แบบยุ่งยากๆใช่ไหมแล้วก็เริ่มมาต่อ SD ตัวนี้ก็ได้ครับน่ารักดีนะต่อง่ายครับใช้เวลาต่อเต็มที่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยครับถ้าใครที่ต่อแบบชำนาญแล้วนะครับผมโดยรวมตัวนี้น่ารักมากนะครับก็ หาซื้อกันได้ครับตามร้านกันดั้มทั่วไปเลยนะครับมันอยู่ที่ราคาที่170 บาทบวกๆหรือร้านอาจจะขายแพงกว่านั้นก็ลองเลือกซื้อเอาแล้วกันนะครับแต่โดยรวมตัวนี้น่ารักดีครับจุดขยับมีแค่เมื่อกี้เลยนะครับก็ต่อโดยรวมคือ ดีมากแต่แขนก็จะหนืดๆไปหน่อยครับเวลาหมุนก็ต้องระวังนิดนึงเพราะมันจะหนืดมากนะครับส่วนหัวก็จะหมุนก็กำลังดีครับส่วนหัวกำลังดีครับส่วนบาซูก้าขยับได้กำลังดีนะแต่ส่วนเอวก็จะหลวมๆหน่อยนะครับหลวมๆหน่อยก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับตรงตัวเอวเพราะเราไม่ได้ขยับตรงช่วงขาเยอะนะครับเพราะขยับขาแค่นี้คือขามันมีแค่ตัวเอวแล้วก็ขาเลยไม่มีตรงช่วงช่วงเท้าช่วงเอวเท้าเลยไม่มีช่วงขามาต่อเลยนะก็จะไปเป็นหุ่นยนต์ตัวอ้วนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็ไปหาซื้อกันครับตามร้านกันดั้มทั่วไปเลยครับราคาที่170 บาทนะครับผมสำหรับเจ้า Guncannon RX-77-2 Guncannon นะครับจะพูดย้ำมานักหนาก็ไม่รู้นะครับก็ฝากด้วยกันแค่นี้นะครับผมก็ระวังด้วยนะครับเรื่องโควิดก็ไปไหนมาไหนก็รักษาสุขภาพใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะครับการ์ดอย่าตกทุกครั้งนะครับผมบอกทุกครั้งว่าการ์ดอย่าตกนะเวลาไปไหนนะผมเตือนทุกคนก็ผมก็ต้องระวังตัวเองเหมือนกันนะครับไม่จะเตือนแต่คนอื่นนะครับผมอ่ะโอเคทั้งหมดของคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกด Like นะฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งทุกครั้งก็เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ข่าวใหม่ๆจากช่องผมมันเองนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นการรีวิวอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมเจ้า RX-77-2 Guncannon SD G Generation-F ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับฟู